ปัญหาหมูเถื่อนทำลายเกษตรกรไทย และทำร้ายผู้บริโภคชาวไทยมาหลายเดือน การตรวจสอบจับกุมเป็นไปอย่างล่าช้า แม้จะรู้เส้นทางการขนส่งหมูเถื่อน ที่ถูกลำเลียงบรรจุใส่ตู้คอนเทนเนอร์แช่แข็งหมูเข้ามาทางทะเล กรมศุลกากร ซึ่งเป็นด่านหน้ากลับสามารถจับกุมได้เพียงเล็กๆน้อยๆและปล่อยให้ปัญหานี้คาราคาซังมานานนับปี กระทั่งล่าสุดกรมปศุสัตว์เข้าจับกุมหมูเถื่อนล็อตใหญ่กว่า 439,000 กิโลกรัม ณ ห้องเย็นแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาคร นับเป็นจำนวนมหาศาลที่สร้างความฮือฮาให้สังคมเป็นอย่างมาก ตอกย้ำว่าหมูเถื่อนแทรกซึมอยู่ในทุกอนูของการค้าขายหมูในประเทศนี้ และกัดกร่อนสุขภาพของผู้บริโภคชาวไทยในวงกว้าง การจับกุมล็อตใหญ่ขนาดนี้นับเป็นการประกาศในเชิงสัญลักษณ์ว่ากรมปศุสัตว์พร้อมแล้วที่จะประกาศสงครามกับขบวนการหมูเถื่อน
ที่เราดำเนินการอยู่นะครับเราใช้ตามพรบโรคระบาดสัตว์นะครับซึ่งถ้าเกิดมีทำผิดและจับได้เนี่ยนะครับอันดับแรกเลยก็คือเนื้อสุกรที่เราตรวจยึดได้เนี่ยจะถูกทำลายทั้งหมดนะครับแล้วก็อันที่สองก็คือจะเป็นมีคดีอาญานะครับทั้งจำทั้งปรับอันนี้ขึ้นอยู่กับศาลจะตัดสินถ้าห้องเย็นใดที่ยังมีการเก็บหรือว่าลักลอบเอามาไว้เนี่ยถ้าเคยขึ้นทะเบียนกับกรมปศุสัตว์เนี่ยเราจะพิจารณาเพิกถอนออกนะครับ
คำกล่าวของอธิบดีกรมปศุสัตว์ที่ส่งไปถึงขบวนการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อน ซึ่งหากินบนความทุกข์ของเกษตรกร และสร้างอันตรายต่อผู้บริโภคมานาน สร้างความยินดีให้กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูเป็นอย่างมาก เพราะเป็นการป้องกันโรค ASF จากหมูเถื่อนไม่ให้เข้ามาระบาดซ้ำเติมเกษตรกรไทย โดยมีมาตรการสำคัญคือการสั่งตรึงกำลังทุกทิศทางไม่ให้หมูเถื่อนเล็ดลอดเข้าสู่ประเทศไทยได้แก่ทางท่าเรือต่างๆที่มักจะมีการขนหมูเถื่อนเป็นตู้คอนเทนเนอร์เข้ามาทางอากาศโดยตรวจจับที่สนามบินทางด่านชายแดนที่มักขนหมูเถื่อนเป็นกองทัพมดเข้ามา รวมถึงการตรวจสอบห้องเย็นทั่วประเทศ การปิดกั้นทุกทิศทางเช่นนี้คงยากที่ขบวนการหมูเถื่อนจะขับเคลื่อนธุรกิจผิดกฎหมายต่อไปได้จึงเป็นการเติมเต็มความมั่นใจในการลงหมูเข้าเลี้ยงใหม่ของเกษตรกรไทยที่วันนี้กลับเข้าสู่ระบบแล้วราว 50% อีกไม่ช้าปริมาณผลผลิตหมูของไทยจะเข้าสู่ภาวะปกติเป็นอาหารปลอดภัยให้คนไทยได้บริโภคอย่างมั่นใจ